เอยสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่จินิมา เป็นไงกันบ้างครับผม Nocturnal Animals ฉากแรกตราตรึงใจไหมผมเห็นคอมเมนต์โอ้โหเกี่ยวกับฉากแรกเต็มเลย แล้วก็แบบว่าเฮ้ยมีคนอยากให้ spoil ฉากแรกแหมของงี้แม่งต้องดูเอาเอง มาวันนี้นะฮะ เรากลับมาที่หนังชนโรงกันสักนิดหนึ่ง นั่นก็คือ Beauty and the Beast Beauty and the Beast เนี่ยดั้งเดิมก็เป็นแอนิเมชันเจ้าหญิงดิสนีย์องค์หนึ่งตั้งแต่รุ่นผมเนี่ยยังวัยแบบว่าหมาเลียไข่ถึงอะเป็นสิ่งที่ผมดูเมื่อนานมากและไม่ได้จำเรื่องได้ละเอียดสักเท่าไหร่จำได้เป็นภาพจำภาพเจ้าชายไอเทียนจำภาพไอนาฬิกาจำภาพเบลได้ทีนี้พอดิสนีย์เริ่มที่จะสร้างให้ไอแอนิเมชันเจ้าหญิงเนี่ยเป็นหนังคนจริงเล่นเนี่ยปกติแล้วเนี่ยผมก็จะเฉยๆไม่ได้อินไม่ได้คลั่งไคล้อะไรพวกนี้มากนะฮะแต่ว่าในเมื่อมันเข้าพอดีและเอมม่าวัตสันพอดีฉะนั้นต้องดูก็เลยเดินเข้าไปดูสิ่งที่ผมอยากเห็นก่อนเข้าไปดูมีอยู่สองอย่างก็คือแน่นอนหนึ่งเอมม่าวัตสันแน่ๆกูเป็นคนตรงๆ แล้วก็สองอยากดูฉากเจ้าชายแปลงร่างเซเลอร์มูนอ่ามันจะมีหมุนมีหมุนตีลังกาปุ๊บปุ๊บมีแสงปุ๊บปุ๊บมันเหมือนเซเลอร์มูนดี <laughs> อยากดูสองอย่างพอเข้าไปในโรงดูเสร็จปุ๊บก็โอเคนะ <laughs> เอาเรื่องย่อกันซะก่อนตามต้นตำรับเลยครับเรื่องย่อเนี่ยเริ่มจากว่ามีเจ้าชายองค์หนึ่งเจ้าชายเนี่ยมีปราสาทใหญ่โตเบ้อเร่อเท่อแล้วก็เจ้าชายเป็นประเภทแบบคนรักปาร์ตี้อ่ะก็เลยชอบจัดแบบว่า private party ที่บ้านตัวเองอะไรอย่างงี้แล้วทีนี้ก็มีคืนหนึ่งครับก็จัดเนี่ยแหละโอ้โหปามปามปามกันอยู่ในบ้านเลยเต้นรำบุ้งบ้องบุ้งบ้างข้างนอกเนี่ยฝนตกหนักอยู่ดีๆกำลังเต้น dance on the floor กันอยู่เนี่ยก็มีคนแก่คนหนึ่งเป็นหญิงชราเนี่ยเข้ามาในบ้านอยากจะขอที่พักพิงอาศัยซะหน่อยหลบฝนอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยความที่เจ้าชายเนี่ยเป็นคน selfish โคตรๆเป็นคนเห็นแก่ตัวก็เลยรู้สึกรังเกียจรู้สึกว่าโอ้โหมันไม่สวยงามอ่ะหญิงชราคนนี้แบบว่าไม่เหมาะกับ private party ตรงนี้ก็เลยจะไล่ออกไปบังเอิญบังเอิญหญิงชราเนี่ยเป็นแม่มดก็เลยแปลงร่างเป็นผู้หญิงที่สวยมากแล้วก็พอคนที่มาในปาร์ตี้เห็นอย่างนั้นก็วิ่งหนีกันหญิงชราซึ่งตอนนั้นไม่ใช่หญิงชราละแหลมอยู่พอตัวเนี่ยก็สาบสาบแม่งหมดเลยเจ้าชายเนี่ยก็จะเป็น beast เป็นอสูรกายส่วนคนในบ้านเนี่ยก็จะเป็นเครื่องใช้ต่างๆโดนสาปให้วิญญาณไปเป็นเครื่องใช้ทีนี้กฎมันมีอยู่ว่ามันจะมีกุหลาบอยู่ดอกหนึ่งครับถ้าเกิดว่ากลีบกุหลาบมันหมดเนี่ยนะฮะวิญญาณที่อยู่ในเครื่องใช้เนี่ยก็จะหายไปเลยแล้วก็จะกลายเป็นเครื่องใช้เฉยๆแต่ส่วนเจ้าชายเนี่ยดีกรีเป็นเจ้าชายไงฉะนั้นก็จะพิเศษกว่าชาวบ้านหน่อยก็คือเจ้าชายเนี่ยจะเป็นอสูรกายไปตลอดกาลวิธีแก้โจทย์ก็คือว่าต้องมีผู้หญิงคนหนึ่งที่มารักเจ้าชายในสภาพที่เป็นอสูรกายให้ได้ถ้าเกิดว่าผู้หญิงคนนี้รักเจ้าชายอย่างจริงใจเนี่ยเจ้าชายก็จะแปลงเซเลอร์มูนออกมาเป็นเจ้าชายปกติทุกคนก็จะกลับกลายร่างเป็นปกติอันนี้คือ conflict ของเรื่องตามการ์ตูนเลยต้องพูดถึงเอมม่าหน่อยไหมอ่านะนะนะต้องมีเอมม่าสักนิดนึงนะเอมม่าเนี่ยเป็นลูกสาวของนักประดิษฐ์คนหนึ่งนักทำศิลป์คนหนึ่งครับที่มีความฉลาดอ่านหนังสือออกแต่ดันไปอยู่ในเมืองที่แม่งไม่มีใครอ่านหนังสือออกทีนี้ก็เลยเอาเป็นยังไงก็โดนกีดกันไงโดนคนอื่นกลั่นแกล้งเป็นตัวโจ๊กเป็นแบบภาษาฝรั่งเขาเรียก weirdo รู้จักคำว่า weirdo ไหม weirdo คือตัวประหลาดอ่ะคือคนทั้งเมืองอ่ะมองว่าอีเบลเนี่ยเป็นอีประหลาดก็เลยกลั่นแกล้งทีนี้วันหนึ่งเนี่ยพ่อเนี่ยต้องเดินทางไกลเพื่อไปส่งของแต่ดัน มันมีพายุลงพอดี แล้วก็มีฟ้าผ่าลงมาที่ต้นไม้ใหญ่ปุ้งต้นไม้ก็หักทับทางที่ปกติเดิน ก็เลยต้องไปอีกทางหนึ่งซึ่งมันดันเข้าไปในปราสาท แล้วทีนี้เนี่ยอีเบลเนี่ยดันฝากให้พ่อเนี่ยหากุหลาบมาให้ พ่อก็เลยเข้าไปในปราสาทใช่ไหมแล้วก็เจอไอ้เครื่องใช้ แล้วก็เลยตกใจหลอน The Shock วิ่งหนีออกมา ดันเจอกุหลาบพอดีก็เลยแอบเด็ด พอเด็ดปึ๊กหนึ่งเนี่ยเจ้าชายก็รู้สึกว่าเนี่ยไอ้เนี่ยขี้ขโมย ก็เลยจับพ่อขังปึ้งข้างในปราสาทไอ้ม้าที่มากับพ่อเนี่ยก็เลยวิ่งกลับมาหาไอ้เบลไอ้เบลก็ตกใจเห็นม้ามาตัวเดียว ก็เลยขึ้นม้าม้าก็พา deliver Uber มาส่งหาพ่อมัน ด้วยความกตัญญูของเบล เห็นพ่ออยู่ในคุกก็เลย offer เลยว่าเอ้ยเดี๋ยวหนูอยู่แทนให้พ่อเนี่ยกลับไป พ่อก็ไม่ยอมหรอกแต่นั่นแหละครับเบลก็เลยแบบว่าแหมมีเล่ห์กลสักนิดหน่อย จนได้อยู่แทน ทีนี้ก็เลยเกิดเป็นเรื่องราวของ Beauty and the Beast ซึ่งก็คือว่ามีผู้หญิงหนึ่งคนที่ไม่ชอบหน้ากันกับเจ้าชาย เจ้าชายก็ไม่ชอบหน้าผู้หญิง แต่ว่าเรื่องราวของสองคนนี้จะต้องบรรจบพบเจอรักกันให้ได้ นี่คือเรื่องนี้นะ นี่คือตามตามแอนิเมชันเดะเดะที่นี่มาถึงสิ่งที่ชอบ สิ่งที่ชอบเอมม่าเขียนไว้เลยสิ่งที่ชอบข้อแรกเลยเอมม่าโดยเฉพาะฉากที่เอมม่าไปเจอกับพ่อโอ้ชอบมาก ฉากนั้นนะโอ้ <laughs> มันแอปแม่ไอเราก็งูเอมม่าก็แอปสิ่งที่ชอบอย่างที่สองก็คือเครื่องทองเหลืองต่างๆในบ้านการตกแต่งปราสาททั้งหมดแม่มันเป็นอะไรที่หนึ่งอ่ะคือเราเห็นมันเป็นภาพการ์ตูนมาก่อนอะแล้วพอเรามาเห็นภาพที่มันเป็น ซี จี เห็นการออกแบบของเครื่องทองเหลือง เห็นการออกแบบของปราสาทรู้สึกว่าออกแบบมาขาดพอตัวเลยชอบ ก็เลยมาถึงสิ่งที่ชอบข้อที่สามก็คือรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างอะมันย้อนไปหาเราตอนเด็กๆ คือผมมันเป็นคนชอบอะไรก็ตามที่มัน remind ความคิดผมไปหาสมัยก่อนของผม เพราะว่าผมเริ่มแก่แล้ว <laughs> ผมผมเลขสามแล้ว แล้วพอเลขสามเนี่ยสมัยก่อนเราเป็นเด็กใช่ไหมเราก็จะชอบล้อผู้ใหญ่ว่าผู้ใหญ่เจอกันนะก็คุยกันแต่เรื่องเก่าๆแต่พอพอเริ่มโตมามันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับผมคิดประโยคนึงออกมาเว้ยผมรู้สึกว่าผมเท่มากที่คิดประโยคนี้ออกตลอดเวลาที่ผ่านมาทั้งชีวิตผมนะเว้ยตอนเด็กๆเนี่ยผมจะรู้สึกในโลกเล็กๆของผมเนี่ยผมรู้สึกว่าสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตอะคือเงินเงินอะมันมันเป็นสิ่งที่เอามาซื้อปัจจัยในการให้เราดำรงชีวิตได้อันนี้คือความเชื่อของผมเด็กๆพอผมโตขึ้นมาจนเลขสองผมรู้สึกว่าสิ่งที่แม่งมีค่ายิ่งกว่าเงินน่ะคือเวลาเพราะว่าเรามีเงินแค่ไหนอ่ะเราก็ไม่สามารถเติมเวลาให้กับชีวิตได้จนถึงตอนเนี้ยที่ผมก้าวเท้ามาเหยียบเลขสามแล้วเนี่ยผมแม่งเจอสิ่งที่แม่งมีค่ามากกว่าเวลาและเงินนั่นก็คือความทรงจำเว้ยเขาถึงใช้คำว่าทรงไงแม่งโคตรมีค่าเลยนะเว้ยความทรงจำอ่ะแม่งมีค่ายิ่งกว่าเวลาอีกมันเป็นสิ่งที่เดี๋ยวพอเวลามันผ่านไปเรื่อยๆมันจะยิ่งมีค่ามากขึ้นเรื่อยๆเพราะมันจะมีหลายอย่างมากในชีวิตเราที่เราอยากจะจำแต่เราดันลืมฉะนั้นความทรงจำแม่งคือสิ่งที่มีค่าที่สุดผมก็เลยชอบอะไรก็ตามที่แม่งทำให้ผมอะ remind ถึงเหตุการณ์ต่างๆในวัยเด็กๆซึ่งหนังเรื่องนี้ก็ทำได้ดีพอตัวครับรู้สึกว่าเออการที่เราได้เห็นภาพในวัยเด็กๆอ่ะมันย้อนกลับมาเป็นภาพที่มันตื่นตาอลังการภาพในปราสาทภาพของฉากของคู่หนังเจ้าหญิงดิสนีย์ก็คือฉากเพลงบนโต๊ะอาหารอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าภาพพวกนี้ remind เราได้ถึงวัยเด็กๆได้ดีต่อมาข้อต่อไปฉากไคลแม็กซ์สุดท้ายฉากแอคชั่นคือตอนหลังเนี่ยตามเนื้อเรื่องเนี่ยก็คือ มันจะมีฉากแอคชั่นกันในปราสาทผมรู้สึกว่าฉากแอคชั่นนี้ทำได้สนุกดูแล้วเพลินใช้คำว่าเพลินมันมันจะไม่ใช่แอคชั่นแบบตุ้มตามโอ้โหมันหัวใจเต้นดึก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 มันจะไม่ใช่อย่างนั้นแต่มันจะเป็นแอคชั่นที่แบบว่าเออเราเห็นการครีเอทีฟของการต่อสู้ของพวกสิ่งของอ่ะซึ่งผมว่ามันน่ารักดีแล้วก็เห็นบางคนแม่งได้เจอกับบางคนบางคนแม่งอ๋อเห็นอันนี้แล้วอ๋อเฮ้ยแม่งคือคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นฉากแอคชั่นที่กำลังสนุกแล้วก็กำลังเพลินดีทีนี้มาถึงสิ่งที่ผมไม่ชอบบ้างสิ่งที่ไม่ชอบข้อแรกก็คือรู้สึกว่า ซี จี เจ้าชายบางฉากมันหน้าเจ้าชายรู้สึกแปลกๆอะแต่กับ ซี จี อันอื่นนี่คือไม่รู้สึกอะไรเลยนะแต่ว่า ซี จี หน้าเจ้าชายอะบางซีนอะมันแปลกจริงๆมันจะลอยๆเหมือนอารมณ์มันไม่ออกมาจากตาที่เราแบบชอบดูภาพวาด portrait กันอะแล้วเราอินกับภาพใดภาพหนึ่งคืออารมณ์มันถ่ายทอดได้ดีมันเข้ามาถึงเราอะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยผมไม่ได้จากตัวเจ้าชายผมรู้สึกว่าบางทีมันลอยๆไปหน่อยแล้วก็สิ่งที่ไม่ชอบที่สองก็คือว่ารู้สึกว่าเขาลำดับการเล่าเรื่อง relationship ระหว่างเจ้าชายกับเบลอะกระโดดไปนิดนึงนึกออกไหมฮะอย่างที่บอกไปตอนแรกเลยว่า conflict ของหนังเรื่องนี้ก็คือว่าเริ่มจากติดลบกันทั้งคู่ตัวเบลไม่ชอบอสุรกายอสุรกายก็ไม่ชอบเบลเบลไม่ชอบอสุรกายเพราะว่าเฮ้ยอสุรกายแม่งจับพ่อมาเราโดนบังคับให้อยู่ในนี้ส่วนอสุรกายไม่ชอบเบลเพราะว่ามึงคือลูกของโจรเริ่มกันด้วยการติดลบแต่ว่าหนังจะต้องดำเนินให้มันเป็นโคตรบวกให้ได้ตาม mission แรกเริ่มเนี่ยสมมุติว่าตีออกมาเป็นกราฟเนี่ยมันเริ่มมาจากติดลบใช่ไหมครับผมรู้สึกว่าการพัฒนา relationship อะเขาลำดับการเล่าแบบแปลกๆอาจจะด้วยว่าเขาเล่าต้นเรื่องมันนานมากกว่ามันจะเริ่ม conflict ตรงเนี้ยมันเลยเหลือเวลาให้ปู relationship อะไม่พอมันก็เลยมีการกระโดดที่ผมรู้สึกว่ามัน warp ไปหน่อยแบบจากลบอยู่ดีๆกลายมาเฉยๆกลางๆซึนๆกันจากซึนๆรักเลยอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามัน smooth ได้กว่านี้เท่านั้นเองเหมาะกับไม่เหมาะกับใคร <coughs> แน่นอนเหมาะกับคนที่ดูหนังดิสนีย์อันนี้แหละผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้ scope หาคนที่เติบโตมากับเจ้าหญิงดิสนีย์เติบโตมากับอะไรที่สนุกสนานเพลงเพราะฉากอลังการเหมาะกับคนที่ชอบดูหนังง่ายๆเข้าไปตื่นตาตื่นใจกับภาพเล่าเป็นเส้นตรงไม่ต้องซับซ้อนไม่ต้องหลอกลวงเข้าไปสองชั่วโมงจบออกมา happy ฟินถ้าจะไม่เหมาะก็จะไม่เหมาะกับคนที่เสพ dark dark แหละเพราะว่าหนังมัน scope หาแนวนี้ฉะนั้นฝั่งตรงข้ามของแนวนี้ก็คือฝั่งของ dark dark เนี่ยก็อาจจะไม่ตอบโจทย์แล้วก็ไม่เหมาะกับคนที่ดูละครเพลงไม่ได้แน่ๆเพราะว่ามันจะมีเพลงอยู่ประมาณหลายเพลงเลยเหมือนเราดูเอลซ่าเหมือนเราดูอะไรอย่างเงี้ยฮะคือเพลงมันค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็ถ้าใครเจอเพลงแล้วหลับนั่นแปลว่าคุณดูหนังเพลงไม่ได้ก็อย่าไปดูสรุปสุดท้ายถึงคะแนนอันนี้ผมขอแยกคะแนนเป็นสองอย่างแล้วกันนะฮะหนึ่งคือคะแนนของผมกับคะแนนที่ผมรู้สึกว่าคะแนนสำหรับคนที่เขาจะชอบด้านนี้เพราะว่าอย่างที่บอกคือหนังมัน scope ด้านนี้มากจริงๆถ้าถามผมเนี่ยผมก็ให้ไปกลางๆประมาณ หกจุดห้า ให้ด้วยภาพให้ด้วยการตื่นตาตื่นใจเพลงโอเคแล้วก็เครื่องทองเหลือง กูยังวนอยู่กับเครื่องทองเหลืองมาก มัน antique ได้แบบว่าใช้ได้อะสวย ส่วนถ้าเกิดว่าคนที่มาแนวนี้เลยนะฮะ ผมว่าหนังเรื่องนี้น่าจะตอบโจทย์ท่านได้ดีมากๆ เรื่องหนึ่งของดิสนีย์ก็คงน่าจะประมาณสัก เจ็ดจุดห้าถึงแปดสำหรับท่านที่ชอบแนวนี้มาอยู่แล้วนะ ไปนั้นจบครับ Beauty and the Beast ก็น่าจะยังอยู่ในโรงแหละ ก็ไปดูกันได้ ถ้าไลค์ถ้าชอบถ้าใช่ก็ช่วยแชร์ หรือว่าอยากให้รีวิวเรื่องอะไรก็ข้างล่างได้เลยครับ หรือว่าไปดูมาแล้วรู้สึกยังไงก็ข้างล่างได้เลยครับ คอมเมนต์ได้เลยครับ ไม่ว่าจะทั้ง Facebook หรือว่าจะ YouTube ได้หมดครับ ผมนั่งและอ่านอยู่แล้ว เจอใหม่โอกาสหน้าครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ